Hello guys กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Hexzy He Gaming นะครับ ใน <laughs> part นี้นะครับ
<laughs>
ใน part นี้นะครับ เราก็จะมาใส่สอนการใส่สีเนี่ยนะฮะ สุดยอดสุดยอดนะครับผม จดและจำไว้ด้วยนะครับ อย่าลืม ส่วนคนไหนที่ใส่เป็นแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับคลิปนี้ dislike แม่งเลย <laughs> โอ้ไม่ใช่นะครับผม เฮ้ย อะไรอะ
อ๋อแท็บของผมเองนำไปใช้กันได้นะครับ
อะไรนะ น้องทำอะไรอะ
กับดักครับ
กับดักไหนอะดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับหา redstone ก่อน
Yes sir.
แล้วก็เพจอะไรก็ได้แล้วแต่จะใช้
Moving on go meetings
เดี๋ยวครับวาง sticky piston ไว้รอบๆแล้วก็ redstone ตรงกลางที่เหลือก็ปิดตามปกติครับผม
นะ ไหนทำไงนะครับ
วาง sticky piston ไว้รอบๆครับ4ทิศครับ redstone ไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เพจวางครับ เชิญเหยียบได้เลยครับ เอาไว้จับเท่านั้น เอาไว้จับเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
เราต้องวางอันนี้ไว้ข้างบนด้วย
อ๋อ
ลองไม่เหยียบสิครับ ท่านจะไม่สามารถออกได้เลย
แต่ที่รู้ๆไก่มันออกได้นะน้อง
ถ้าเป็นมอน
ไก่มันเก่งนะ
จริง
จริงไหม
อันนี้เอาไว้จับมอน
ไก่มันก็เป็น monster อีกประเภทหนึ่ง แต่พี่ก็ยอมอ่ะ เออว่ากับดักนี้โอ้เขาท่าน้อง เฮ้ยน้องน้อง แล้วเอ้ยโหยรีบตีไปไหนแล้ว เอา
<laughs> ผมสร้างเลย
นี่แบบนี้ก็จบแล้วน้อง เออเอาแบบนี้แล้วน้องก็เอาไอ้อันนั้นมาวางอ่ะน้ำ
โอเค ใช้ไม่ได้ครับนะ
นะ
มันรั่วออกข้าง
<laughs> จะจับตับอ่ะไป
เรา
เราลองไปล่อ creeper ครับผม
ต้องฟันเองครับ พี่ปี้
เฮ้ย
แป๊บ
เอ้า เชียด
<laughs> หนึ่งวางก่อนครับหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
ทีเดียว
เดินมาทางนู้นนี่ไอ้เหี้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อน อ้าว ตายห่าเลยตีทีเดียว
ผมมีวิธีครับ
ครับผม
เราจะไปที่หน้าเมนูแล้วครับ แล้วก็ไข่อมตะครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยฮะ
ไอ้โง่ครับ
มา
นี่ครับ วิธีที่โหดร้ายที่สุดในการฆ่านะครับ
น่าสงสาร creeper เนาะ
แบบทรมานนะครับ
ไม่ทรมาน
ทำไงวะ
เผาเลยเหรอ สงสาร
มันเผาไม่ได้เลยน้อง โอ้ช่างมัน หุยกระตุกเว้ย กระตุกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันกระตุกอะไรวะเนี่ย
เอาไว้สำหรับจับอย่างเดียวนะ
โอเคครับบาย ครับผม
กูเด
นั่นครับตายครับห้ามทุบออกนะครับ คุณโดนขังคุกแล้วครับผม
อ้าว
จบชีวิตนี้
บูนู
เฮ้ยแขนทะลุมาได้ไงวะเฮ้ยเข้าไป โอเคน้องเดี๋ยวน้องรอแป๊บเดี๋ยวพี่เอาไอ้นี่
เออ
รออยู่ในนั้น
ลักษณะแล้วก็จะดี
MASTR Master อะไรวะ
พัฒนะ
Master Kantana Zero Yeah thanks บ๊ายบาย
นู
เฮ้ยเฮ้ย no no
โดนเองด้วยโอ้ยไม่รู้อะ อันนี้คือผลข้างเคียงครับใช้แบบนี้ ชั่วโมงนะครับ เฮ้ยเราสนุกสนุกคิปปี้คิปปี้คิปปี้มา
Oh shit
เอ้าเอ้าล็อกตีน
A lot of things Good เฮ้ย
โอ้คิปเปอร์ร้อนแรงคิปเปอร์ร้อนแรง
Keeper somebody help เฮ้ย เฮ้ย เออ
บินไม่ขึ้น
2 3 4 4 block
เรา
yeah
ต้องดับไฟด้วย TNT ครับ
set X wood X Okay
Wooden Axe
no no TNT no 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 set 1 6 set 2 S E at true yes Okay all thing yeah
เจ็บนะเนี่ย
S set
โอ้
2 0 อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ให้มันเหยียบเลยร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง
<laughs>
ที่มันลงมา
เฮ้ย What is
มันเหลือเป็นแผ่นเลย
โอ้ย what shit ละวะ มาครับ เราจะมาสอนการใส่ color name กันแล้วนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อสำหรับใครที่เป็นแบบ Admin จริงๆนะครับ คนเปิดเซิร์ฟนะฮะ ก็ผมว่าก็น่าจะทำเป็นกันหมดแล้วแหละ ส่วนมาก Admin ที่ให้ OP ไปนะครับ ใครจะเปลี่ยนสีชื่อตัวเองนะครับ ให้พิมพ์ nick ตามด้วย <coughs> นี่ครับเหมือนเดิม ตามคลิป part แรกที่ผมสอนทำป้ายไป ตามด้วยสีเชี่ยอะไรก็ได้ สมมติ 5 ตามด้วย A Enter ไป นี่ชื่อ นี่ที่จริงของผมเป็น Admin Admin ชื่อเป็นสีลุงใช่ไหม ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับไอ้เหี้ยสีเดิมสวยกว่านี้ยังเยอะสาดนี่นะครับสำหรับใครที่ตั้งชื่อเยอะๆนะครับ at 5 at a d m i n a d m I N นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีก็จะอลามชามโฉงชาง สีเหลืองนี่มันสีอะไรนะน้อง
เย็นเหรอ
โอ้บ่ใช่เนาะ
อะไรครับ
ไม่จะถามเป็นตัวเลขเนาะมึงจำได้บ่ฮะ
เออถ้าที่ดูป้ายแล้วจะเป็นป้ายที่สองนะสีเหลืองก็
สิจำได้บ่ เลข2บ่บ่แม่นบ่
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้บ่น่าเชื่อ
แม่นแท้แม่นแท้
แม่นแล้วบ่ 2
แล้ว
A
บอก
D M I N What shit Green มัน green มัน yellow ตรงไหนวะเนี่ยมึง
ขอโทษ
ไอ้น้องเอ้ย
เอาไปกิน เอาไปกินเอามันกินผมนี่หว่าสแลดโดดได้ไงวะ
ไอ้ยานะครับ ทุกท่านคงจะเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่อยากจะเปลี่ยนสีเนมให้คนอื่นนะครับ อย่างที่เช่น Master Kantana นะครับ สีสวยๆแบบนี้ เราไม่ให้เขาครับ เราเปลี่ยน
ดู
No ให้เป็นแบบนี้นะครับ mini admin โอ้โห ตรงสีดำเหี้ยม
ดักลิส
สีเมื่อกี้สีดำพิมพ์เลขอะไรวะ
สีดำ ประมาณเลข หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณห้าละมั้ง
เหรอ
<laughs> ประมาณห้าหกเจ็ดแปด
ห้ามันจะเป็นสีนี้ ไอ้น้องเอ้ย one
เขียนเลยเขียนเลย หมายเลขหนึ่ง
three four
ตาลาย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
หนึ่งครับหมายเลขหนึ่งสีน้ำเงินสีสองสีเขียวสามสีฟ้า
เจ็ด แปด
สี่สีแดง ห้าสีม่วงหกสีส้มหรือเหลืองก็ไม่รู้เจ็ดสีเทาแปดสีดำ
เก้า
หมายเลขเก้าครับ
11จบมีแค่นี้ ครับผม
เก้าสีน้ำเงินอ่อน
ออกไปครับมานั่งกึ่งก้นอะไรแถวนี้
โทษโทษครับโทษนะครับ
เอาสีเหลืองไปไหนน้อง
เอ๊ะสีเหลือง มันสีเหลืองหรือมันสีส้มก็ไม่รู้ไม่ออกเลขหกอ่ะ
เฮ้ย สีเอา
มันออกเหลืองส้มๆ
เฮ้ย เออเนี่ยเออใช่ใช่ เอาสีอะไรดีวะเอาสีจับจ้าป่ะน้อง
เหลืองเหลืองส้ม
เอองั้นก็ตามด้วยเปลี่ยนชื่อคนอื่นน่าจะรู้กันแล้วนะครับ กดตัว M ตัวเดียวแล้วก็ถ้าทั้งเซิร์ฟมันจะมีหลายคน เราก็กดแท็บไปเรื่อยๆไล่จนกว่าจะเจอชื่อที่ใช่ไม่งั้นก็พิมพ์เอาครับนี่เจอแล้ว
ๆที่ใช่
ลบไปก่อนครับเราก็ต้องใส่สีไปก่อน เอาสี 6 ไม่เอาไม่เอาเอาสี 10 สีที่10ก็คือ A นะครับ พิมพ์ผิดไปโอ้ ตามด้วย M แล้วก็ ชิบหายละ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ประธานโทษครับผม นี่ครับตามด้วยชื่อแล้วก็นี่ มินิ Admin แบบนี้เอาชิบหายละ ชิบหายแล้วน้อง
สีอะไร
เอ๊ะเฮ้ย
สีเหลืองม่วง
ชิบหายแล้วมึง nickname อ๋อ เอ้า อันนี้มันเปลี่ยนของกูนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊ว
เออ นี่ไง น้องพิมพ์ดิ พิมพ์ เออ เฮ้ย
เบะม่วงเลย
ปวดใจ ปวดใจ sorry guys มาครับ มาตามด้วยสีของเรามั่งนะครับ เอาสีแบบจับๆนะครับ เดี๋ยวจะเปลืองเวลาไปมากกว่านี้ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนกัน